ฟังผ่านระบบ original นะครับ เดี๋ยวจะมี music ที่สองขึ้นมา คนบ้านโกยไปขายเทา วันนั้นมันมีเจ้าหนี้จากอุดรธานีมาตามทวงหนี้ อยู่ที่ตลาดเทศบาล 1 จังหวัดอุดรธานี คอยดูดีนะครับ จะเป็นตลาดเก่าๆ นะ เอาโตแล้วเอาลองคือเก่าเหรอ บ่ มีชื่อบอกอยู่ มีชื่อบอกอยู่ เออ เพลงจบจะมีชื่อบอกไว้ผู้ใดเนี่ย เออ ไล่เอา บ้านเลขที่มีหมด ในเกมขับรถข่อยอะไร เออ พ่อศักดิ์ไปเอาเงินอยู่อำเภอบ่ลูก กับพ่อกับแม่ตะกี้ เออ กูจะลงสว่างนะ กูจะลงสว่างนะ อย่าลืมกดติดตามสับตะไคร้ด้วยนะครับ เพลงไอ้มดแดงแล้วก็ เป็นชีวิตจริงยิ่งกว่า MV นะครับ คือเป็นตลาดทางเทศบาลหนึ่งของจังหวัดอุดรธานีนะครับ เป็นตลาดเทศบาลหนึ่งตั้งแต่ เอาง่ายๆว่ายังไม่มีหลังคา อย่าลืมนะครับ ตัวนี้ใครที่อยากจะเอาคลิป YouTube ลงไปนะครับ ได้ครับฟรีครับฟรีครับ นี่คือเรื่องจริงนะครับ จากร้านค้านาย aditep ธานีนะครับสำหรับพ่อค้าแม่ค้าท่านใดนะครับ จับกลุ่มกันดีๆนะครับ จับกลุ่มกันดีๆนะครับ โดยเฉพาะตลาดศรีคูเมืองของเรานะครับ อย่าทะเลาะวิวาทกันนะครับ อย่าลืมนะครับ